เห็ดบ้านเจ้า
เกิดเป็นคนกระทากินแต่เห็ดติดเถามักอ้อยเลียเอ้ย
เขาพูดถึงว่าบ่จักพัฒนา
พัฒนาหยัง
มาเบิ่งเมืองไทยติล่ะ บ่หาแต่ฝนตกเรื่องเห็ดนี่กินยามใดก็ได้ เขาไปเก็บเอาหลังบ้าน เช้าก็ได้ แลงก็ได้
เอาเห็ดไปเสี่ยงไว้หั่นติ
บ้าสิ เขาปลูกเอา
เอาปลูกเห็ด
มันมีอิหยังปลูกซั่น
ไปที่มหาวิทยาลัยเกษตร เขาคิดค้นเชื้อเห็ดมา จะเอาเห็ดหยังล่ะ
เฮ็ดเอาติ
เออ เฮ็ดเอา ปลูกเอาได้เดียวนี่
เอา
สิเอาเห็ดฟางบ่ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม หรือสิเอาเห็ดหูหนู
คันเฮ็ดได้คือบ่เฮ็ดเห็ดหูช้างนั่น
อ้าว แม่นเลยเว้ยบาดเนี่ย
โอ้ คือสิดอกใหญ่คักแท้วะ
เฮ้ย บ่มีดอกเห็ดหูช้าง อย่าเว้าหลาย
เห็ดหูหนูคือมีซั่น
มันหนูมีหูเว้ย
ช้างบ่มีหูติ
มีอยู่บ่ เห็ดหูช้างมันบ่มี
เฮ็ดเอา
เฮ้ย เฮ็ดมาหยัง มันดอกใหญ่ มันสิกินได้บ่
กินบ่ได้ก็เฮ็ดก็ห่มกั้งแทน ต้นหยัง
เฮ็ดเห็ดมาห่มหรือว่าซั่น ปานอื่นผนวม บ่ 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 มาเบิ่งไก่บ้านข่อยเด้อมา
เซาๆ อย่ามาคุย ไก่กับซ้ำไก่ บ่เคยเห็นไก่ถีบสามล้อรับจ้างหรอก
โอ้ย ก็บ่ว่ามันถีบสามล้อรับจ้าง มีแต่สามล้อมาแกนไปขายตลาดไหนพอ
คือกันกับฟังผุ้น คันว่ามัดขาดูดเขาปลาม่อนผุ้นซ้ำ
บินหนีนั่นล่ะ
นั่นล่ะ
ที่ข่อยเว้าให้เจ้าจำเอาตัวอย่างไปพัฒนาเลี้ยงบ้านเจ้า คือหมายความว่า ฟาร์มไก่บ้านข่อยนี่เขาใช้เวลาเลี้ยงบ่ดนเด้ แค่ 39 มื้อ
เหงาหมดคอก
อ๋อ
เจ้าของบ่เอาใจใส่ อิหยังก็ซ่าง โครงการอิหยังก็ซ่าง เริ่มต้นดีมาก แต่คนไทยแต่ปลายนี่ซวยปานหางแย้ บ่เอาใจใส่แล้วว่าเจ้าของเป็นเจ้าของฟาร์มไก่พู้นน่ะ นั่งจุ้ยในคาราโอเกะพู้น
โอ้
ใส่สร้อยเส้นส่ำนิ้วมือนี่แหม
โอ้ มาเส้นใหญ่แท้
บ่ใหญ่จะได้ลูกแห
เอ้า มาคือเหลี่ยมดีแท้ซั่น
บ่เหลี่ยมจะได้ไปซุบเอาอะ
ที่
เอ้ย หามือตัวมันออกอะ เขียวหลึมๆ กัดคอเป็นตุ่มกากซากจังเขียนขากตัว
โอ้
อยากฮ้องเพลง ไปตั้งแต่ 6 โมงแลงพี้
โอ้ ไปแต่เว็นแท้วะ
ไปจัดโต๊ะซอยเขา อยากฮ้องเพลง ขอไมค์แน่ พอเพลงเขาขึ้นเท่านั้นใส่เลย พี่นี่มีความสุข สนุกกับสาวบ้านนา รักกันหนักหนา ต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงหน้านาทำนา หน้าแล้งน้องจ๋าพี่จะค้าน้ำตาล แต่ละ
โอ้ย โอ้ย คือบ่ฮ้อง คือบ่แหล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 ่
มันฮ้องบ่ได้ มันปึก ตัวหนังสือเขาก็แล่นไวโพด อ่านนำบ่ทัน สะกดนำบ่ทัน ลิเลียลิเลียนำเขาตัวเพิ่น
จะมันมาเว้าพื้น
เออ บ่ต้องดอกกะเก่านะ เอิกตวด ตวด ตวด
พูน
ขี้ไคเขานำเล็บมือเขียวหลึมๆ หาแนวสิล้างเขาไปโจกล้างในแก้วน้ำก่อนล่ะ
โอ้
ยางย่อยนำมือมื้อนี้เว้ย กูว่ามันคันยานั่งก็บ่ปาน